เออแล้วอยากไปเที่ยวอยากอยากไปเที่ยวต่อไหม
อืม ฮะ
อยากไปเที่ยวต่อด้วยไหมครับเพราะว่า
เที่ยวหมายถึงหมายถึง
ผม เดือนหน้าเดือนหน้าเนี่ยครับผมมีไปเที่ยวต่างประเทศครับ
หมายถึง
ไปอยู่เจ็ดวัน
ข้างนอกอะเหรอ
ใช่ครับใช่มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีแฟนก็มีแบบคุยคุยบ้างผ่านๆมาที่ผ่านมา
ทั้งสองเลยเหรอครับ
หึ
ทั้งสองเลยใช่ไหมครับ
แบบ
พี่มาลีหัวเปียกไหมครับ
ฮะ
หัวล่าง
จำได้เปล่า ว่าติดไว้หนึ่งเพลงอะ เออเออ
รถมอไซค์ชนรถดูเดี๋ย
<laughs> มอไซค์แรงโคตรโอ้โห
มอไซค์บัมมาเลย
โทษครับพี่โทษครับโทษครับ
อินง่ะ ลูกแม่เจอรักเก่านั่งแข็งโป๊ก
ผมเป็นแลนด์นี่
หึ
เชียวควยน่าจะโด
แม่มึงไงแมทธิวไอ้ควายโดพ่อมึงอ่ะ ไปกี่วันเหรอครับไปเที่ยวมากี่วัน
ไปมาสิบ สิบสี่วัน
ไปกี่คนเหรอ
อะไรนะ
ไปกันกี่คนไหนบอกไปกับ ไปกับใครนะ
สู้ๆนะครับ พี่ชายเลิฟ
ไปกับใครนะ
คุณไงไปกับใคร
ไปกับพี่ชายไงพี่ชาย
กูว่าแล้ว อ๋อพี่ชาย กูว่าแล้วไอ้ที่นั่นฆ่าไปแดกแล้วต้องมีอะไรกันแน่นอนกูว่าต้องมีแน่ๆ
กระเป๋าอะไร
มันเชือดก่อนชิมมึงแย่งเลย
มึงเขินจนปลายซึมเลยหรอไอ้ตะ
กระเป๋าอะไรจ๊ะ
มึงแย่งกูไปใช่ไหมไอ้สัตว์ ไม่กูอีอะไรนะครับ
กระเป๋าอะไร
อ่ะสองหกหกแปดครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ แลกไว้ตั้งแต่นานแล้วอะแต่ว่าเข้ามาแล้วแบบไม่เจอ
เฮ้ยขอบคุณครับ นี่นี่นี่ผมมีนี่ให้เหมือนกัน
อะไร
คุยกับสาวในเกมให้ได้อารมณ์เสร็จแล้วลงสตรีมไปลงกับเมียในห้อง
ไหนวะ ไอ้เหี้ยใช่เหรอวะพี่ชายจริงเหรอหรือว่าผัววะ ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหโดนเจาะเลยเหรอ เขาโดนเจาะแล้วเหรอวะเรียกเรียกอะไรครับ
ท่านกระเป๋าสามแปดสองสาม
อันนี้ผม เตรียมไว้ให้ตั้งแต่แบบมันมาครับ เห็นเพราะเพราะว่าผมถามหญิงว่าคุณมาไหมเขาบอกว่ามา
ใช่หรอ
อันนี้ต้องถอดหมวกออกก่อนครับเพราะสายมันน่าจะอยู่ฝั่งขวา
อ่าฮะ
มันน่ารักครับ
น่าจำหมูตัวนี้ได้ปะล่ะ
จำได้ครับ เออผมเจอคนหมูที่ผมเคยเอาไปขายแล้วนะผมเจอเจ้าของตัวนั้นด้วย
ใช่หรอ
เขาบอกว่าพี่เป็นคนขายหนูอะเจ็ดแปดล้านอะหนูจำได้เอ้ยพี่จำหนูไม่ได้หรอที่เป็นคนขายหมูให้หนูอะ
เออ
ผมขอซื้อคืนเขายังไม่ขายเลยเนี่ย
ใช่หรอ ตอนนั้นมันลำบากใช่ไหมหรือว่ายังไงมันราคาดี
อ่า ใช่ครับ
<laughs> ช่วงกำไรอะเนาะ
นะครับ เออแล้วอยากไปเที่ยวอยากอยากไปเที่ยวต่อไหม
อืม ฮะ
อยากไปเที่ยวต่อด้วยไหมครับเพราะว่า
เที่ยวหมายถึงหมายถึง
ผม เดือนหน้าเดือนหน้าเนี่ยครับผมมีไปเที่ยวต่างประเทศครับ
หมายถึง
ไปอยู่เจ็ดวัน
ข้างนอกอะเหรอ
ใช่ครับใช่ ไปกับผมบ้างได้ไหม สอนแนะนำหน่อยผม
ฮะ
ผมอยากไปเที่ยวบ้างอะ
เฮ้ยเดือนหน้าฮันน่าจะไม่ว่างเดือนหน้าฮันจะไปเขาใหญ่
วันไหนเหรอครับ
ยังไม่ fix วันเลยยังไม่ได้คุยกับน้องๆในแก๊งเลย
อ๋อ อ๋อมามามากับน้องๆในแก๊งเหรอ
ใช่ เป็นไงบ้างล่ะ
อ๋อ
เนี่ย แบบ
ก็
ทำแก๊งช่วงนี้
ก็ไม่ยังไม่ได้ทำครับเออทำแล้วแหละแต่ว่ารับแต่คนมีอายุแล้วครับ
อ๋อรับแต่คนมีอายุ
แบบยี่สิบบวก ยี่สิบบวกขึ้นไปโตอะครับก็มียี่สิบเอ็ดสิบเก้าก็มีน้อยครับสิบเก้ามีคนหนึ่งแล้วก็นอกนั้นยี่สิบหมดเลยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอย่างเงี้ยครับ คนโต
อือฮึ สู้ๆนะ
เออขอบคุณครับ
ไม่ต้องเครียดเยอะ ไม่แล้วที่แรกมาให้นี่คือคิดถึงเหรอ
ถ้า ก็เห็นหยินบอกว่าจะมาเออก็เตรียมเก็บไปให้ครับ
อ๋อเตรียมเก็บไว้ให้แต่ไม่ได้บอกว่าคิดถึงเนาะแต่คิดถึงนะ
ก็ ก็มีบ้างครับคิดถึงเหมือนกันครับก็ก็เวลาเลื่อนเฟซก็เจออะ ก็เห็นบ้างครับ เชื่อไหมเวลาแบบผมแบบ กดหน้า Google ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมไปตั้งไปตั้งแท็บ
เออ
ใบเฟิร์นก่อนบนอ่ะมันอยู่คำว่าค้นหา
เออ
ในทวิตอะนะ
เออเออ
มันตั้งแต่นานแล้วครับ ยังไม่ได้ลบเลย
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
ตั้งยาวเลยดิ
ตั้งตั้งแต่นานแล้วครับมันก็เลยแบบ save ไว้ใน Google ไงข้างบนอ่ะหน้าแท็บอ่ะเวลาพิมพ์อ่ะ
โอเค แล้วก็กดไลค์หรือเปล่ากดหัวจงหัวใจอะไรอย่างงี้ไหม
ไอ้บัวมึงแบนไอ้ที่นี้มันบีบแต่มันเลื้อนอ่ะมันหลายครั้งแล้วน่ะ น่ะ แบนออกไปดิมึงไปคุยกับมันทำไม มันชนสองสามรอบแล้ว
ทำไมฮันวิ่งแปลกๆอะ ก็หายแล้ว
มันชนแต่กระลาดกลางอ่ะมันมาแล้วขับตามมา
เป็นไงบ้างเนี่ยมีทรงมีสาวเพิ่มเปล่า
ก็ลองย้อนไปดูเลย อ๋อไม่ไม่มีครับยังไม่ไม่มีไม่กล้าเล่นแบบจริงจังกับใครเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากคุยครับ ยังไม่อยากคุยกับใครแบบจริงจังเพราะมันไม่ไม่ไม่ตรงสเปคไม่ตรงรุ่นนะครับ
อืม อ๋อไม่ตรงรุ่นด้วยมีรุ่นด้วยเหรอ
ใช่ครับแล้วแล้วคุณล่ะครับมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีแฟนก็มีแบบคุยคุยบ้างผ่านๆมาที่ผ่านมา
ทั้งสองเลยเหรอครับ
หึ
ทั้งสองเลยใช่ไหมครับ
แบบ
ลูกพ่อนั่งขำผัวเขานั่งยิ้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยูเยื่อง
ทั้งสองหมายคือหมายถึง
ซ้ายคือในขวาคือ ไม่ผมจะได้ทำตัวถูกไง
อ๋อ อืม
เออเออเออนี่คือ ตามนั้นเลยใช่ไหมครับ
อืม
ตามนั้นเลยใช่ไหมครับ
ทำไม ทำไมโทรไปแล้วไม่รับสายอ่ะ น่ะ นึกว่าไม่อยู่
ใครเลิกกับกูไปได้ดีทุกคนเนาะ
พี่มาลีหัวเปียกไหมครับ
ฮะ
หัวล่าง
จำได้เปล่า ว่าติดไว้หนึ่งเพลงอ่ะที่บอกว่าจะร้องเพลงให้ฟังยังไม่เห็นร้องให้ฟังเลย
อ๋อไม่ เขาไม่ได้ร้องแล้วล่ะครับ
ทำไมอ่ะ
เออ
ฮะ
คงไม่ได้ร้องแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
เออ <laughs> จะพูดยังไงผม ร้องอย่างอื่นแทนได้ไหมครับแบบมันซึ้งอ่ะมันซึ้งอยู่อ่ะ
อ๋อจะร้องไห้ใช่ไหม
ไม่ได้ร้องไห้ครับแบบว่าเออแบบ เออ
คือเออเออ
เรื่องสัญญาที่ผมขอไปยังไม่มันยังไม่ได้มันยังไม่สำเร็จเลยอ่ะ
ไปขอพรหรือเปล่าไปขอพรที่วัดไหนมาหรือยัง
เออ ใช่ มันมันมันไม่เป็นจริงแล้วอ่ะ มันยังเป็นจริงอยู่ไหมอะครับ
มึงตัดใจซะเขากระหน่ำกันแล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ยกระหน่ำพ่อมึงนะไอ้เหี้ย ลุยกะลี่ หนังลีคุณเข้ามาไหม
หลังลีอ๋อมันจะรีนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวผมมารับ
เข้าเข้าเข้าเพราะว่าฮันน่าจะมาอยู่ที่นี่แล้ว
โอโอเคครับ
ใช่แต่ว่าฮันไปอยู่ที่อื่นมาใช่ไหมแล้วแบบ มันสับสนนู่นนี่นั่นไปหมดเลยอ่ะเองก็ช่วยสอนหน่อยนะ
เออได้ครับได้ได้นะเหมือนเดิมเลยครับตรงนี้มันเหมือนเดิมเลยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับมันยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ยังเหมือนเดิมครับ
อืม
ออกจากตรงนี้เถอะพี่ผมเจ็บแทน
อ๋อรวมถึง คุณด้วยปะ
อ่าใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวหลังรีเจอกันโอเคไหม
โอ้โห ได้ครับได้ได้ครับ
มันต้องออกก่อนกี่นาทีอ่ะ
มันไม่ไม่ต้องครับเพราะว่ามันมัน save rollback ไว้แล้วครับมันไม่ roll แล้ว
อ๋อโอเค ได้เลย
เขาไปเที่ยวสิบสี่วันซัดกันมันอ่ะโอ้โห
กระเป๋าอะไรนะ คุณกระเป๋าอะไรนะ
สองหกหกแปดครับ
โหครับพี่มีข้าวขายไหมครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันหลังรี
หลังเจอกันครับ
โหครับพี่
ครับว่าไงครับ
มีมีข้าวขายไหมครับ
กระกระเป๋าเลขอะไรครับ
สี่เจ็ดหนึ่งครับพี่
งอมว่ะน้อง
อ๋อเป็นไรพี่
ก็ถ้าเราเคยคุยกับเขาแล้วทีนี้เราทำเขาเสียใจแล้วทีนี้เขาไปมีคนใหม่แล้วก็ไป <sighs> นั่นแหละ
เริ่มใหม่ดิพี่
เริ่มเฮียอะไรล่ะไม่ได้
หมายถึง ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าคุยกับเขาใหม่
เขาโดนจ้อไปแล้วมั้งนี่กูยังไม่ได้จ้อเขาเลย
เอ้ย
สวัสดีครับ
พี่จะไปเจาะเขาเลยเหรอพี่
เออ เออถ้ามันมันจะไปจ้อแจ๊นะมึงจ้ออะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไม่รู้จักชื่อ
ไอ้เหี้ยมึงเลิกพิมพ์นี้เขาไปกันสิบสี่วันยันฟ้าเหลืองพ่อมึงอะ โอ้โหแล้วกูมาเจอฟ้าเหลืองจริงๆนี่แหละกูก็อยู่กับหมูหมูกับเป็ดที่เขาให้น่ะ โอ้โหสว่างจ้าเลยฟ้าเหลืองจริงๆสาวกันจนพระอาทิตย์ตก โอ้ ฟ้าเหลืองจริงเลยว่ะ กูเป็นได้แค่เป็ดน้อยไอ้หมูตัวเหี้ยเนี่ย ดูดิ กูก็เป็นได้แค่ไอ้เป็ดน้อยอะกับไอ้หมูตัวเนี้ย โอ้ มารู้เหี้ยอะไรแม่งทีหลังแม่งโอ้กูว่าแล้วใครแม่งฆ่าไปแดกวะ แล้วตอน
พี่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เจมส์ครับชื่อเจมส์
อืม
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับครับ
แล้วตอนเขาแบบไปจากผมเขากำลัง hurt hurt ด้วยไอ้เหี้ยใครแม่งไปสานต่อวะ ฟ้าหายเลยไง
ขุนแผน STAR TOWN เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไข่เลี่ยมทอง
อ๋อ ไม่ไม่เลี่ยมทองหรอกครับแค่ดูดแล้วติดใจแค่นั้นเอง โอ้กูไม่น่ามารับรู้อะไรแบบนี้เลยว่ะ สิบสี่วันใส่กันเนี่ยพ่อมึง
เขาไปกันตั้งสิบสี่วันมึงว่ากระหน่ำกันขนาดไหน
ถามแม่มึงดูว่ามึงเลิกโดมาแบบนี้ดิเด็กเฮีย โอ้ย